ตอนไมยราพสะกดทัพ
ฮะ
เฮ้ย
เจ้าคิดจะฆ่าข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอฮะ
โอ้ แน่นอน
ตายซะเถอะทศกัณฐ์นี่ เฮ้ย ต้องรีบจัดการซะแล้ว เฮ้ย
เอ๊ะเฮ้ยแล้วเจ้าสุครีพมันหายไปไหนกันนะเนี่ย
ข้าอยู่นี่ไงเจ้ายักษ์เซอร์ เฮ้ยนี่นะ
ฮะฉัตรแก้วของข้า
bye bye baby
หน่อยนะเฮ้ยเฮ้ยแต่ขืนตามไปที่ค่ายของมันต้องถูกรุมกินโต๊ะแน่ๆไปตั้งหลักก่อนจะดีกว่า
เป็นยังไงบ้างท่านสุครีพบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เล็กน้อยพะยะค่ะเดี๋ยวให้ชมพูพานผู้ที่มีวิชาการแพทย์ช่วยรักษาให้ไม่นานเราคงจะหายพะยะค่ะ
งั้นตอนนี้ท่านรีบไปพักผ่อนก่อนเถอะ
พะยะค่ะ
เจ็บใจจริงๆถูกทหารของพระรามหยามหน้าได้ถึงสามครั้งสามคราเจ็บใจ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 ทั้งเจ้าหนุมานองคตและเจ้าสุครีพมียักษ์ตนใดที่พอจะสกัดทัพของพระรามได้บ้างไหมเนี่ยโอ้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  จริงสิยังมีลูกของมหายมยักษ์เมืองบาดาลผู้เป็นญาติของเราที่มีวิชาแก่กล้าอีกตนหนึ่งนี่นะ <laughs> ในกาลคราวนี้พระรามเสร็จแน่เจ้านนยวิกเจ้าวายุเวศ จงไปเชิญพญามายราบมาเฝ้าข้าเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ อะไรนะท่านพญาทศกัณฐ์ต้องการจะให้เราเข้าเฝ้าด้วยเรื่องสำคัญกระนั้นเหรอไปข้าจะไปเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้เลย กราบคารวะท่านทศกัณฐ์ท่านมีเรื่องอันใดให้ข้าช่วยเหลือเหรอ
พระรามเจ้าชายแห่งกรุงอโยธยาน่ะสิมันทำร้ายน้องสาวข้าแถมยังฆ่าขอนทูตและตรีเสียนน้องชายทั้งสามของข้าอีกหนำซ้ำมันยังหาว่าพวกเราเหล่าอสูรยักษ์นั้นต่อยต่ำยิ่งนัก
น้อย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 มันกล้าดูหมิ่นเผ่าพันธุ์ยักษ์เช่นนี้เหรอเจ้ามนุษย์อันธพาลจิตใจหยาบช้าข้าทนไม่ได้ข้าจะต้องสั่งสอนให้มันรู้จักฤทธิ์แห่งยักษ์อย่างข้าซะบ้าง
นี่เรามาร่วมมือกันกำจัดพระรามให้สิ้นซากไปจากพระสุธานี้เถิด
หยุดหัวเราะก่อนข้าจะรีบจัดการพวกมันให้เร็วที่สุดข้าลาละ
<laughs> ไมยราพจอมขมังเวทมาช่วยเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว
ฮึบ อะ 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 วันนี้ข้าฝันประหลาดไปเรียกพี่เพกมาทำนายฝันให้ข้าทีเถิด
อืม การที่พระองค์ฝันว่าพระอาทิตย์ทรงกรดแล้วก็มียักษ์ราหูมาคว้าเอาพระอาทิตย์ไปและพระองค์เอื้อมมือไปหักฉัตรแก้วบนพรหมโลกนั้นได้ทำนายได้ว่าพระองค์จะถูกมายาลาภลักพาตัวไปกักขังแต่จะมีทหารเอกไปช่วยพระองค์ออกมาได้การศึกในครั้งนี้พระองค์จะมีชัยเหนือเหล่าศัตรูและยักษ์ทั้งปวงพะยะค่ะ
ท่านมีวิธีไหนป้องกันไม่ให้มายาราบมาลักพาตัวข้าได้ล่ะ
ข้าขออาสาคุ้มครองพระองค์เองพะยะค่ะข้าจะเนรมิตกายให้ใหญ่โตและให้พระองค์และพระลักษณ์เข้ามาพำนักอยู่ในป่าของข้าเพื่อความปลอดภัยพะยะค่ะ
ตกลงงั้นเจ้าก็ดำเนินการตามนั้นได้เลย
ขยายร่าง หลังจากนั้นพระรามและพระลักษณ์ก็เข้าไปในป่าของหนุมานโดยมีทหารเอกคุ้มกันอย่างแน่นหนาฝ่ายมายาราบเมื่อกลับไปยังนครบาดาลก็ได้ทำพิธีบดยาวิเศษแล้วเอากล้องเป่ายามาลงคาถาทำพิธีอีกครั้งและคืนนั้นเองมายาราบก็ฝันว่ามีพระจันทร์ส่องสว่างไสวอยู่ในนภาแต่ทันใดนั้นมีดาวดวงเล็กดวงหนึ่งสว่างสุกใสกว่าเข้ามาแทนที่
ฮะ นี่มันฝันอะไรกันเนี่ย ต้องตามโหรหลวงมาทำนายซะละ
เป็นฝันที่ไม่ค่อยดีนะดาวดวงเล็กนั้นหมายถึงวัยวิกจะได้ขึ้นครองนครบาดาลแทนพระองค์เมียค่ะ
อืมเจ้าวัยวิกนี่มันบังอาจจริงๆทหารไปจับไอ้วัยวิกมาขังไว้เมื่อข้าจับพระรามได้ค่อยฆ่ามันพร้อมกันเลย
ปล่อยข้าออกไปนะมาจับข้าไว้ทำไมเนี่ย
ไมยราพน้องพี่ โปรดปล่อยตัววัยวิกเถิดอย่าไปเชื่อคำทำนายนั่นเลย
เฮ้ยข้ามีงานสำคัญต้องทำไม่มีเวลามาฟังเจ้าหรอก วันนี้ละจะจับพระรามมาต้มกินซะเลย <laughs> เตรียมป้องกันแน่นหนาขนาดนี้เชียวแล้วเนี่ยอืมอย่างนี้ต้องเจอยาวิเศษของข้าโอม กองทัพพระรามทั้งหมดจงหลับไหลนับบัดนาว
อ๋อ เอ๊ะนี่เราหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเฮ้ยพระรามหายไปแล้วเฮ้ยลุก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  แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว พระรามถูกลักพาตัวไปแล้ว
เจ้ามายาลาบมันคงใช้กล้องเป่ายาทำให้พวกเราหลับแน่ๆเลยและป่านนี้พี่รามจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้มันจะต้องนำพระรามไปยังเมืองบาดาลเป็นแน่แท้เลยงั้นหนุมานเจ้าจงรีบไปช่วยพระรามเดี๋ยวนี้เลยนะ
พะยะค่ะ ถึงชั้นน้ำใต้บาดาลแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอะ งูยักษ์หน้าด่านอย่างนั้นเหรอ โอมตรีเพชรจงสำแดงเดช ฮึบยา
อ้วฟูฟ้า
เสร็จไปหนึ่ง
หยุดนะ จะเป็นใครบังอาจบุกรุกมาถึงที่นี่ได้
อ๋อมาอีกแล้วเหรอ?